ข้าแต่พระเยซูเจ้า โปรดอภัยบาปให้กับเรา และนำดวงวิญญาณทุกดวงให้รอด โดยเฉพาะอย่างยิ่งวิญญาณที่ต้องการพระเมตตาจากพระองค์มากที่สุด พระองค์ทรงสถิตในสวรรค์ พระนามของพระองค์จงเป็นที่สักการะ พระอาณาจักรของพระองค์จงมาถึง โปรดประทานอภัยให้แก่ข้าพเจ้า เหมือนกับข้าพเจ้าอภัยให้กับผู้อื่น โปรดจงช่วยให้ข้าพเจ้าพ้นจากความชั่วร้ายทั้งหมดทั้งสิ้นด้วยเถิด อาเมน
กองกิตยศ เกียงอาวุธ ซ้ายหัน วาง เล็ง ยิง เล็ง ยิง เล็ง ยิง ขวาหันเรียบอาวุธ ยาวุธ
กูเชื่อ กูเชื่อในความถูกต้อง และกูทำในสิ่งนั้นเต็มความสามารถของกูให้ดีที่สุด
แล้ว คดีนายเป็นไงบ้างอะ
เห็นว่าจะมีการรื้อคดีขึ้นมาใหม่นะ ตำรวจหลายคนที่ทำคดีผม ก็อยู่ในใบรายชื่อที่รับสวยจากไอ้ชาญชัย ผมว่าคดีนี้ผมน่าจะรอดนะ
กฎแห่งกรรมนี่ ยุติธรรมเสมอเนาะนายว่าไหม โห สวยจังเลยอ่ะ
ผมทำเอง
รัดประคต ที่พระถังซัมจั๋งให้เฮ่งเจียควบคุมตอนดื้อ นี่นายคิดว่านายจะคุมฉันได้เหรอ
นี่อิน
ฮะ
ผมชอบลี่อินนะ
ฉัน นาย แล้วพี่เหมยเฟิน
ผมขออนุญาตเขาแล้ว ถึงเวลา ที่ผมต้องปล่อยเขาเป็นอิสระ
อ่าเล่เข้ามาจ้าเล่เข้ามาจ้าขนมหวานหวานหอมหอมฝีมือแฟนฉันเองเลยจ้าเชิญเลยจ้า
พูดอะไรนี่พี่เผือกอายเขา
จะไปอายอะไรจ้าน้องออมก็คนเป็นแฟนกันน่ะ
สิบบาทจ้าสิบบาท สิบบาทจะขายสิบบาท
งั้นเดี๋ยวน้ำตาลไปแต่งตัวข้างหลังก่อน
เออเตรียมตัวให้พร้อมลูกไป
คนเริ่มมาแล้วด้วย
เออคนเริ่มเยอะแล้วเออเดี๋ยวจะแสดงลูก
อ่ะลีอินมา อันนี้พี่เผือกให้กินขนมจ้ะ
โอ้โหฝนตกแน่วันเนี้ย
ให้ฟรีเลยให้ฟรี ไอ้เหนือ มึงอะแกะแล้วจ่ายเงินกูด้วยยี่สิบ
นกในนี่มึงเผือกกูเพื่อนมึงนะ
เฮ้ย มึงอย่าพูดอย่างนั้น คนทำมาหากินของซื้อของขาย กูยิ่งหาเงินแต่งเมียอยู่มึงไม่รู้ไงวะเฮ้ย เอามา การค้ามีคำว่าเพื่อนหรอกเว้ย อร่อยเปล่าฝีมือแฟนฉัน
แล้วนี่ป๋องกลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
กลับมาได้สองสามวันแล้วล่ะ พอมันบำบัดหายมันก็ขอแม่มันมาเรียนโขนกับปู่ ปู่ก็เลยให้มันอยู่ด้วย ก็ดี มันมีน้องชายอีกคนอ่ะ
อืม
นี่มันตั้งใจจะเข้านาฏศิลป์ให้ได้นะ
ก็ดีนะ แล้วนี่วันนี้นายไม่มีเล่นโขนเนาะ
ผมมีคนเล่นแทนแล้ว
เอาล่ะเด็กๆเดี๋ยวจะถึงเวลาแสดงแล้วอยากดูไหมลูก อยากดูแล้วทำยังไงตบมือเป็นกำลังใจหน่อยเอ้ ดังๆเลย อ่ะนางสีดาพร้อมนะ
พร้อมจะปู่
อ่ะมาเลย เออ เออมือ เออ เออมือนั้นนวลนางสีดามาลา สีกรายก่อนอย่างเยือง จระลีมาสู่ที่สวนขวัญเอ่ยทัน ได้ เอาละหนุมานจะออกแล้วนะเตรียมตัวด้วยดีตบมือให้หนุมานหน่อย หนุมานมา กำแพงหนุมานครั้น นี่แน่มาถึงอุทยาน ก็เข้าเฝ้าองค์นงครานนางสีดา อ้าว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 พ่อหนุมานถอดศีรษะทำไม เราต้องถวายแหวนกับนางสีดาก่อน
กำลังจะถวายจะปู่
เอาเอาเอาจะทำอะไรก็ทำคนดูรออยู่เร็ว
นี่ พี่มาวินจะทำอะไรเนี่ยคนเยอะแยะ
น้ำตาลครับ แต่งงานกับผมนะครับ
นี่ พวกเรานี่มันนอกเรื่องรามเกียรติ์นะนี่มันชีวิตจริงนะแล้วธิดาจะว่ายังไงนะเนี่ยเอาเชียร์หน่อยเชียร์หน่อย
ยื่นมือไปยื่นมือไปยื่นมือไปเลย
นี่พวกเราโอ้ยน่ารักจังเลย
เดี๋ยวมีหอมด้วยปู่เดี๋ยวมีหอมด้วย หอมเลยหอมเลย
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวนะปู่ผมสงสัยอยู่อย่างหนึ่ง
เรื่องอะไร
คือตอนนี้เนี่ย หนุมานเนี่ย มีคู่แล้ว
เออ
แล้วนิลพัฒน์ล่ะปู่
นิลพัฒน์ เขาก็คู่กับเฮงเจียยืนข้างกันอยู่นั่นไงล่ะ โอ้ได้
ยืมแหวนหน่อย
หอมกับเขาไหมล่ะหอมกับเขาไหมล่ะ
เชียร์ดิหอมเลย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 
พอใจยัง
เฮ้ย มึงจะไม่เชียร์กูก็น่าเกลียดนะเว้ยเพื่อน
ไอ้เพื่อนเพื่อนเพื่อนหอมเลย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 
เผือกเว้ย ไอ้เผือก ปู่จะมีทั้งหลานเขยหลานสะใภ้เลยเว้ย